สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็จะมาทำ reaction นะครับเพลงจีบอยู่รู้ยังของน้อง Nj น้อง Toto น้อง Shane และน้อง Sky นะครับวันนี้ก็จะมาดู MV นะครับว่ามีความน่ารักสักขนาดไหนโอเคจีบรู้จีบอยู่รู้ยังโอเค how to จีบยังไงให้รู้ตัวโอเคเราไปฟังกันเลยนะครับทุกคน one two three น้อง Shane น้อง Sky เชียร์ไฟว่ะ เมื่อไหร่ Shane จะรู้ว่าว่าจีบอยู่อ่ะเออ โอ้ย น่ารักมาก น่ารักมาก อุ้ย แล้วรู้ยัง น่ารักมากลูก อ้าย แอบมองแอบมองแอบจีบ แก แอบซะขนาดนั้นใครจะไม่รู้จ๊ะ แกฉันจำได้อะตอนที่ฉันมีความรักตอน แกไงตอนมัธยมต้น ฉันก็ส่งจดหมายนะเมื่อก่อนอะเออ โอ้ย โอ้ยแอบแอบน่ารักจัง รู้รู้ยัง สมวัยมาก เอ็ม วี สมวัยมาก เออเอาสิ นี่รักสามเศร้านะจ๊ะทุกคน ดีนะ Shane Sky อะไม่มีรักสามเศร้าแต่ว่า มีความเศร้า แล้วเธอมีอะไรให้ Toto จ๊ะ อุ้ยจับมือเหรอ เอ้ย <laughs> แย่งต่อหน้าต่อตาแบบนี้เลยเหรอลูก แต่ Toto คือเลือกเอเจนะจ๊ะสายตาคือแบบว่าเจาะจงจีบอยู่รู้ยัง รู้ไหม แกน่ารักเกินไป ให้ฉันไง จีบขนาดนี้รู้จะปะ ชอบแกไง รู้ไหม น่ารัก หนูจะเลือกใครอ่ะ Toto มีคนจีบตั้งสองคนเนี่ย เออ ยังไม่คิดไม่ออกเหรอ Shane ว่าใครอ่ะ โอ๊ยวางทำไมอ่ะ อืม <laughs> สกายจีบถึงขนาดนั้นแล้วลูกอ่ะ
มันเก่งแต่เรื่องแกดิที่เดินสอบได้ส่งแต่เรื่องแกนั้นได้สิทธิ์ลองรักดูไหมจะทำให้คิดไม่ผิดตื้อขนาดเนี้ย จีบอยู่รู้
แล้วสกายน่ารักมากเลยอ่ะ จีบอยู่รู้ยังเออ จีบอยู่นะสขนาดนี้แล้วรู้หรือยังจ๊ะ ชอบแกไง รู้ไหม แกน่ารักเกินไป ให้ทำไง ขนาดเนี้ยรู้เธอ เลิกอ่ะ แก ชอบแกไง รู้ไหม จบแล้วปรบมือให้แก ไม่เคยดู เอ็ม วี ที่ไหนที่แบบน่ารักสักขนาดนี้คือมีความที่แบบว่าหัวใจพองโตอะแกแบบมีความน่ารักไปหมดเลยอะฉันรักน้องสกายมาก ลูกรักฉันมากค่ะ คือแบบลูกรักอันดับหนึ่งอันดับ หนึ่งของฉันอะแบบ น้องโปเกตน้องสกายอะอันดับหนึ่งของฉันนะแกของ Love Sick อะฉันรักมาก รักน้องมากทุกคนโอเค อย่าลืมไป support น้องๆกันด้วยนะครับ อย่าลืมเข้าไปดู เอ็ม วี นะครับ แล้วก็ปั่นวิวให้น้องๆกันด้วยนะครับ จีบอยู่รู้ยังนะครับ ของน้อง Nj Toto น้อง Shane แล้วน้องสกายนะครับทุกคนอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฟังกันเยอะๆนะครับ ช่วยช่วยน้องปั่นวิวกันด้วยนะครับ ทุกคน โอเค ทุกคนวิดีโอนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย